ครอบครัวไทยใครจะเหมือน วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของครอบครัวไทยมีอัตลักษณ์มีเอกลักษณ์ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับ เราเป็นคนไทยเราก็รู้ว่าเราอยู่กันแบบไทยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ผมก็มีโอกาสไปต่างประเทศมีโอกาสได้รู้จักคนฝรั่งต่างชาติที่เราพบความแตกต่างอันเป็นเอกลักษณ์ไทยของเราโดยยิ่งลักษณะของครอบครัวไทย นี่กำลังจะเข้าสู่เดือนเมษายนนะครับเป็นเดือนที่เรารู้จักว่าเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ก็คือปีใหม่ไทยของเราเนี่ยนะครับเป็นเทศกาลของความรื่นเริงแบบไทยๆถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคมาบ้างเพราะมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเราก็ไม่สามารถจะแบบทำได้เต็มที่เหมือนอย่างที่เราเคยคิดจะทำไอ้ปืนฉีดน้ำก็ไม่ค่อยจะได้นะครับตอนนี้เขาก็ไม่ให้ฉีดน้ำนะครับไอ้อะไรที่เราเคยเล่นกันสุดเหวี่ยงเนี่ยนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น water festival ฝรั่งเขาเรียก water festival นะครับเป็นเทศกาลน้ำเนี่ยนะฮะก็ต้องเบาลงครับตอนนี้ก็แค่ไปพรมพรมน้ำนิดหน่อยเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญคือในช่วงเทศกาลสงกรานต์มันจะมีเรื่องของวันครอบครัวเข้ามาครับวันครอบครัวที่ว่านี่คือ สิบสี่ เมษายน ซึ่งวันครอบครัวเนี่ยถูกกำหนดขึ้นมาจากมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหตุผลก็เป็นเพราะว่าช่วงหลังๆของเราเนี่ยนะครับคนไทยเราเนี่ยเขาเรียกว่าธรรมดามันอยู่ที่ถิ่นฐานบ้านช่องของตัวเองมีภูมิลำเนาของตัวเองมีครอบครัวตัวเองแต่ตอนหลังมันเดินทางไปทำงานที่อื่นกันพอเดินทางไปทำงานที่อื่นกันก็ต้องหาโอกาสกลับไปรวมตัวกันในครอบครัวซึ่งเทศกาลที่รวมตัวกันดีที่สุดก็คือเทศกาลสงกรานต์เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ารถราจะติดกันมากเลยทีเดียวคนจะเดินทางกลับบ้านของตัวเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นพี่น้องภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถึงเวลาจะต้องกลับไปบ้านตัวเองถูกไหมฮะภาคเหนือหรือภาคอื่นก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นที่มาของเขาเรียกว่าวันครอบครัวหรือ สิบสี่ เมษายนก็คือเป็นการเป็นการรวบรวมสมาชิกทั้งครอบครัวที่ต้องกลับมาเจอหน้าเจอตากันซึ่งแน่นอนในนั้นก็จะมีวันผู้สูงอายุอยู่ด้วยเพราะว่าในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวซึ่งก็ถือโอกาสลดด้านดำหัวนะครับนะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็มีของการรื่นเริงบันเทิงใจนะครับที่ทำให้ทุกคนได้กลับมาบ้านตัวเองเนี่ยนะฮะนั่นคือที่มาของคำว่าครอบครัวไทย ให้ความหมายกันสักนิดดีไหมครับครอบครัวแปลว่าอะไรครอบครัวก็คือคนที่มันมีเรื่องของอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของผู้ร่วมครัวเรือนอันได้แก่สามีภรรยาและบุตรหรือลูกที่เราเรียกกันสั้นๆเรียกว่าลูกเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าในแนวพุทธศาสตร์เราจะบอกครอบครัวจะหมายถึงสามีภรรยาและบิดามารดาอ่ะท่านสังเกตดูไหมฮะถ้าเป็นแบบไทยๆเราบอกเฮ้ยในครอบครัวคืออะไรเราก็จะพูดถึงเรื่องอะไรฮะอ่าสามีภรรยาคือพ่อแม่ แล้วก็ลงไปที่ลูกพูดง่ายว่าพ่อแม่ลูกแต่ในทางพุทธศาสนาก็จะบอกว่าพ่อ คนที่เป็นลูกแล้วก็บิดามารดาเพราะฉะนั้นจะถูกตัดตอนกันลักษณะอย่างนี้นี่คือเอกลักษณ์ของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงคำว่าอะไรครับสถาบันครอบครัวก็ไปถึงการมาอยู่ร่วมกันของชายหญิงอันนี้เราพูดถึงครอบครัวปกติก่อนนะไม่ใช่ครอบครัวปัจจุบันที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างขอโทษบางทีเขาไม่ได้อยู่กันแบบชายหญิงอยู่แบบชายกับชายก็มีอยู่แบบหญิงก็หญิงก็มีเขาอยู่กันแบบ แอล จี บี ที อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวขออนุญาตค่อยพูดทีหลังแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นกรณีพิเศษแต่โดยทั่วไปก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงชายกับหญิงมาอยู่ด้วยกันอ่าสามีภรรยามาอยู่ด้วยกันและเมื่ออยู่ด้วยกันเสร็จแล้วก็ให้กำเนิดบุตรหรือเขาเรียกว่าสร้างครอบครัวขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือมันต้องมีประเพณีของไทยก็ต้องมีพิธีการแต่งงานอ่าการแต่งงานการแต่งงานก็ใช้คำว่ามงคลสมรส งานมงคลสมรสก็คือมีสองอย่างก็คือสมรสกับสมรักรสรสชาติเดียวกันชอบรสแบบนี้และสมรักก็คือรักข้ารักเสมอกันรักคู่กันได้ในสุดก็เกิดอะไรฮะครอบครัวขึ้นมาเห็นไหมฮะเขาเรียกว่ามีครอบครัวเพราะฉะนั้นมันมีศัพท์คำนี้นะฮะเป็นไงมีลูกมีเต้าเนี่ยมีครอบครัวหรือยัง ซึ่งความจริงบางคนเมื่อก่อนนี้ก็จะงงๆเอ๊ะก็เราก็มีครอบครัวไม่มีครอบครัวแล้วจะอยู่ที่ไหนอะฮะแต่มีครอบครัวที่ว่านี่ก็คือสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาในลักษณะของครอบครัวใหม่ขึ้นมานี่เป็นแบบไทยๆของเราก็คือว่าใครมีครอบครัวก็แล้วแต่ถึงแม้จะมีครอบครัวขึ้นมาใหม่แต่งงานขึ้นมาแล้วก็ยังอยู่ในครอบครัวใหญ่เขาถึงได้เกิด concept หรือหลักการแบบครอบครัวไทยที่เรียกว่าครอบครัวขยาย ในความหมายของคำว่าครอบครัวขยายคืออะไรครอบครัวขยายก็คือไม่ใช่มีเฉพาะพ่อแม่มันจะมีคำว่าพี่น้องมีญาติเข้ามาเกี่ยวข้องอีกแล้วค่อยๆต่อยอดออกไปแล้วมันจะมีลักษณะของการมาดองกันมาแต่งงานกันแล้วก็ในสุดก็จะพัวพันกลายเป็นญาติกันไปหมดนะครับอันนี้อันนี้คือความพิเศษของเรานะครับมันมันจะถูกเขาเรียกว่าถูกเอาเข้ามารวมกันนี่คือลักษณะของเอกลักษณ์ไทยสัญลักษณ์ของไทยเรานะฮะอ่าผมตัวอย่างสักนิดหนึ่งถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะไม่เหมือนเรา อย่างเช่นฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะเรียกพ่อเรียกแม่เขาก็เรียกอะไรครับเขาเขาไม่เรียกแบบภาษาอังกฤษที่เราเรียกเขาไม่เจอพ่อไม่เขาไม่เรียก father มันฟังแล้วแปลกๆ father mother where is mother ฝรั่งเขาก็จะเรียกสั้นๆไปแล้วฮะเป็น dad แต่บางคนก็ต่อคำนิดนึงเป็น daddy daddy ถ้า mom นี่ก็เป็น mommy mommy ไอ้ mummy นี่คนละตัวกับที่อียิปต์นะครับ ไอ้อันนั้นนั้นลักษณะพออยู่ไปสักพักก็จะมีลักษณะความเป็นมัมมี่เองฮะก็คือแปลว่าอะไรฮะแปลว่าพ่อกับแม่ก็คือ daddy กับ mommy อ่าตอนหลังนี่ บางคนก็ใช้คำว่าป้ากับม้า นะฮะดูเหมือนเอ๊ะแม่เราเป็นม้าไปตอนไหนนะครับเพราะจริงก็คือเป็นเป็นคำที่เขาใช้เรียกป้ากับม้านะฮะเนี่ยเนี่ยไหมนี่แบบฝรั่งหน่อยนะครับแล้วฝรั่งจะไม่เหมือนเรานะฮะเดี๋ยวขออนุญาตลองเทียบเคียงให้ท่านดูนิดหนึ่งนะฮะไทยๆของเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว เรามีเขาเรียกว่าจัดลำดับของครอบครัวลำดับญาติ ลำดับญาตินี่เขาเรียกว่าสิบชั่วคน สิบชั่วคนมันจะถูกไล่มาเลยนะครับตั้งแต่บางคนเนี่ยว่าต้นตระกูลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอ่าลงตั้งแต่ต้นทางก็คืออันแรกเลยเขาเรียกว่านะ เทียดหรือว่าบางทีคนไทยเราเรียกเทียดททหารไม่ก็ได้เราเรียกว่าเชียด เชียดนี่เป็นใครเทียดหรือเชียดเนี่ยนะก็เป็นพ่อเป็นแม่ของทวด พ่อแม่ของทวดเนี่ยนะครับนะ ทวดนี่บางทีคนไทยเราไม่เรียกทวดนะเราเรียกชวด เพราะฉะนั้นไอ้ปีชวดนี่คนละอย่างกันนะทวดอ่าทวดเนี่ยบางคนนะปู่ย่าตาทวดเนี่ยนะอ่าทวดเนี่ยบางทีมันต้องเลยขึ้นจากทวดขึ้นเป็นเทียดอีกนะฮะคือเชียดนะอ่าทวดใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนี่เรารู้แล้วฮะทวดนะและต่อมาก็คือใครปู่ย่าอ่าปู่ย่านี่ชัดเจนใช่ไหมเริ่มใกล้ตัวแล้วนะปู่ย่าก็คือเป็นพ่อเป็นแม่ของ นะเป็นพ่อแม่ของพ่อส่วนตากับยายก็เป็นพ่อแม่ของแม่ใช่ไหมนี่เราเริ่มเราเริ่มลำดับอย่างนี้ไหมฮะมาถึงพ่อแม่อันนี้ชัดเจนก็คือเป็นพ่อแม่ของลูกพอมาถึงลูก ก็คือตัวเราละเอาตัวเราไปศูนย์กลางเนี่ยนะตัวเรานี่ก็คือเราอยู่กับพ่อแม่แล้วลูกของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นหลานของพ่อแม่ ลูกของเราอีกทีเนี่ยนะก็จะกลายเป็นหลานของพ่อแม่แล้วหลานพอไปมีลูกต่อไปก็เรียกว่าเหลน เมื่อก่อนเนี่ยเราชอบใช้คำนี้ฮะลูกหลานเหลนโหลนซึ่งความจริงแล้วในลำดับสิบชั่วอายุคนเนี่ยนะครับสิบคนนี่ไม่มีโหลนนะฮะโหลนนี่พูดไปติดคำพูดไปงั้นเองแต่จริงๆต่อจากเหลนนี่เป็นอะไรฮะต่อจากเหลนนี่เป็นสิ่งที่คนไทยเราเรียกกันอีกซ้ำเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่คุ้นเขาเรียกว่าลื้อ ลื้อนี่เป็นลูกของเหลนอีกทีหนึ่งแล้วลูกของลื้อเนี่ยก็เป็นลืบ เรียกยากไปทุกทีนะฮะแล้วลูกของลืบก็จะเรียกว่าลืด เอาเป็นว่าสิบชั่วอายุคนเนี่ยเราก็จะคุ้นอย่างนี้ฮะ ปู่ย่าตายายที่อยู่ระดับกันแล้วก็ไปถึงทวด อ่านะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะพอข้างล่างก็ลูกหลานเหลนเพราะส่วนใหญ่มันจะไม่ไปถึงลื้อไม่ไปถึงลืบไม่ไปถึงลืดเพราะว่าบางทีมัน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 เสียชีวิตกันไปก่อนมันไม่รู้ว่าใครเป็นเราเพราะโอ้โหใครจะอยู่ยาวขนาดนั้นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าสิบชั่วอายุคน แต่เมื่อใดก็ตามที่มันเกิดกระทำความผิดกันมาตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนนี้เวลาเขาลงโทษเราจะได้ยินเขาเรียกว่าไม่ใช่ชั่วอายุคนแต่ชั่วโคตรฮะ ถ้าเมื่อใดก็ตามเราได้ยินคำว่าชั่วโคตรแสดงว่าอันตรายแล้วรุนแรงแล้วไอ้นี่ต้องเป็นความผิดเป็นเป็นความผิดเจ็ดชั่วโคตรโอ้โหนี่หนักเลยฮะต้องทับนับส่วนบนแล้วก็นับส่วนล่างถูกไหมฮะแล้วก็โดนลงโทษกันถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะโดนประหารเจ็ดชั่วโคตรนี่หมดทั้งโคตรเลยฮะ ใช่ไหมตัดบนแล้วก็ตัดล่างใช่ไหมอันนี้ถือว่าหนักเลยทีเดียวถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยกฎหมายบางกฎหมายบอกเป็นกฎหมายเจ็ดชั่วโคตร ซึ่งเจ็ดชั่วโคตรนี่ไม่ได้แปลว่าลงโทษเจ็ดคนเจ็ดคนบนล่างนะฮะแต่เป็นการลงโทษยาวนานขนาดเจ็ดชั่วโคตรยังไม่ได้ลงโทษสักทีหนึ่งอันนี้เราเรียกว่ากฎหมายเจ็ดชั่วโคตรหรือการลงโทษแบบเจ็ดชั่วโคตรเช่นทำโกงอะไรกันแล้วแต่พอเข้าไปอยู่ในกระบวนการปปชเจ็ดชั่วโคตรยังตัดสินไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเจ็ดชั่วโคตรถูกไหมครับคือมันยาวคนละอย่างกันนะฮะหรือถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยจนบัดป่านนี้ก็ยังไม่เสร็จเช่นถนนพระรามสองเนี่ยนะครับเจ็ดชั่วโคตรแล้วยังไม่เสร็จสักทีนึงไปแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันอยู่โคตรที่เท่าไหร่แล้วนะครับจะได้คำนวณถูกว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ถูกไหมครับอันนั้นคือโคตรกับคำว่าคนนะฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากครอบครัวไทยเป็นครอบครัวขยายเพราะนั้นนอกจากมันจะบนลงล่างล่างขึ้นบนแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ยังออกข้างอีกพี่ของพ่อแม่เราจะเรียกว่าลุง หรือป้าอ่านะแต่ถ้าเป็นน้องของพ่อเราจะเรียกว่าอาเฮ้ยคำว่าอานี่เป็นที่เป็นที่นิยมนะอ่าบรรดาคนที่มีอายุทั้งหลายจะมีความสุขมากเลยถ้าใครเรียกเราว่าอา อานี่เป็นคำที่ลงตัวที่สุดมีความรู้สึกมันดีอ่ะอาอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับเจอใครมาที่อาสวัสดีอาเนอุ้ยเรารู้สึกรู้สึกสบายใจแต่เมื่อใดก็ตามเปลี่ยนเป็นลุงเน่ปั๊บเราจะเซ็งชีวิต ลิงเมื่อเป็นแน่อันอาพอเป็นอาปั๊บรู้สึกอ้ามันดูดีนะนิดเดียวเท่านั้นเองนะแต่ความจริงนะมันก็รู้สึกอานั่นอันนี้นะอาเนอันนั้นนะ แต่จริงๆอาเนี่ยมันมีหลายคนในเมืองไทยเราเนี่ยนะเช่นอารมณ์ <laughs> อาการ <laughs> ไอ้นี่คนละอากันนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพ่อแม่อะไรเรานะฮะน้องของพ่อเราเรียกว่าอาน้องของแม่เรียกว่าน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ยินนะพี่ป้าน้าอาเห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าขยายออกไปเห็นไหมฮะและขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพ่อแม่ของสามีเราเรียกภาษาไทยเราเรียกตรงๆเลยพ่อแม่ของสามีเราเรียกพ่อผัวแม่ผัวอันนี้คำตรงมากไม่ต้องไปคิดอะไรมากพ่อผัวแม่ผัวส่วนพ่อแม่ของภรรยาเราจะเรียกว่าพ่อตาแม่ยายเออพ่อตาแม่ยายเห็นไหมฮะไล่มาแต่ถ้าสามีของลูกสาวเราเราจะเรียกคนนี้ว่าเป็นลูกเขย เราจะเรียกคนนี้ว่าเป็นลูกเขยเห็นไหมฮะ แล้วลูกเขยเนี่ย อาจจะมีไข่ด้วยเราเรียกว่าไข่ลูกเขยถูกไหมครับอันนี้มันต้องถ้าจะเป็นไข่ที่ลูกเขยทำมาหรือไงสักอย่างเนี่ยนะฮะภรรยาของลูกชายเราก็จะเรียกว่าลูกสะใภ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่สอนศีลไม่ค่อยตรงกันก็คือแม่ผัวกับลูกสะใภ้มันไม่ค่อยตรงกันฮะเออนี่แปลกนะพ่อผัวกับลูกสะใภ้ ไอ้โทษทีแม่ผัวกับลูกสะใภ้เพราะเขาบอกว่าโดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยแม่ผัวจะเป็นเขาเรียกว่าหวงหวงลูกชายแล้วก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจตัวคนที่มาแย่งลูกชายเราไปก็คือลูกสะใภ้นั่นเองอย่างเงี้ยไปต้นเนี่ยเพราะเนี่ยแม่ผัวกับลูกสะใภ้มันไม่ค่อยสอนศีลไม่ค่อยตรงกันนะครับนะอย่างเงี้ย แล้วขอโทษนะการเรียกเนี่ยเรียกพ่อเรียกแม่นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น เนี่ยเรามันมีศัพท์ที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นคำที่มันเป็นศัพท์เป็นความสุภาพหน่อยเช่นพ่อแม่ แต่ถ้าเราเรียกเป็นทางการเราก็เรียกว่าบิดามารดา แม่แต่ถ้าเรียกบิดามารดามันจะรู้สึกเป็นลิเกทันทีถูกไหมครับ ถ้าเป็นลิเกต้องเป็นพระราชบิดาเป็นพระราชมารดา <laughs> เพราะนั้นถ้าอยู่ในบ้านลูกเรียกพ่อแม่อ่าไม่ทราบว่าวันนี้บิดาจะไปไหนเลยคะโอ้นี่แสดงว่ามันเกิดการกระแนะกระแหนขึ้นในบ้านแล้วและมารดาล่ะคะ จะประทับอยู่แต่อดีตแต่ว่านั่นแล้วสามีภรรยาเวลาเรียกกันก็คือผัวเมีย นะเรียกผัวเรียกเมียเนี่ยนะมันก็เป็นสามีภรรยาถูกไหมครับนะแต่บางคนเนี่ยวันนี้จะไปไหนล่ะเออเดี๋ยวจะไปอะไรต้องขออนุญาตภริยาเขาก่อนไอ้คำนี้แสดงว่าถ้าเรียกเมียตัวเองว่าเป็นภริยาแสดงว่า ขอโทษนะไม่ใช่มี <laughs> ไม่ใช่มีระดับไฮโซสูงอะไรขึ้นมาไม่ใช่นะฮะแสดงว่าต้องกันแน่กันแหน่แล้วภริยาถูกไหมฮะแล้วสามีนี่บางคนนี่เวลาไปคุยกับเพื่อนอ๋อวันนี้พอดีพอดีสารมีไม่อยู่อันนี้เป็นศัพท์แบบไทยๆของเราสารมีไม่อยู่นะมันต้องมีการก็เรียกว่ากันแน่กันแหนกระแทกกันนิดหนึ่งแล้วเวลาผัวเมียเวลาเรียกกันด้วยกันแบบไทยๆแล้วบางที มันจะเรียกบางคนก็เรียกไม่ถูกมันแบบเขินๆนะแต่งงานกันแล้วมันจริงๆเมื่อก่อนเนี่ย เป็นแฟน เราก็จะพยายามอ้างไปเรื่อยคนนี้ก็อะไรก็คบหูดูใจกันอยู่จนกระทั่งแต่งงานกันแล้วไปถามว่าวันนี้แฟนไม่มาเลยซึ่งความจริงแฟนมันควรจะเป็นสถานะก่อนแต่งงานแต่หลังแต่งงานแล้วเราก็มักจะเรียกคนที่มาเป็นคู่ชีวิตเราภาษาอังกฤษเรียกว่า spouse เนี่ยนะคู่ชีวิตเราเนี่ยนะเราก็ยังเรียกเขาว่าแฟนอยู่วันนี้แฟนไม่มาหรือมันคำกลางๆนี้แฟนไม่มาหรือแฟนไม่มาเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายเวลาเรียกผู้หญิงเนี่ยท่านก็ต้องมีความสม่ำเสมอแบบครอบครัวไทย อ่าเราเคยเรียกอย่างไรก็ต้องเรียกอย่างนั้นไปเปลี่ยนไม่ได้เพราะเปลี่ยนปั๊บมันจะรู้สึกเอ๊ะ บางคนนี่เรียกแฟนว่าว่าน้องนะบางทีเนี่ยภรรยาเราเรียกน้องน้องอย่างนั้นน้องอย่างนี้ถ้าเรียกน้องก็กรุณาเรียกน้องแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่วันดีคืนดีธรรมดาเราจะเรียกนะจิ๋มเราจะเรียกจิ๋มเราจะเรียกแจ๋วเราจะเรียกอะไรก็ว่าไปภรรยาเราชื่อว่าก็จิ๋มอย่างงู้นจิ๋มอย่างนี้อ่ะว่าไปนะแต่วันดีคืนดีจากธรรมดาเคยเรียกจิ๋มแล้วอยู่ๆเรียกน้องเมียจะงง เรียกน้องเคยเรียกที่ไหนใครที่ไหนอ้าวไปเรื่องถูกไหมเกิดข้อสงสัยขึ้นในครอบครัวอีกแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นการเรียกสม่ำเสมอนี่สำคัญมากนะอันนี้ก็น่าสำคัญนะบางคนนี่จำชื่อภรรยาตัวเองไม่ได้ผมเคยเจอผู้สูงอายุคนหนึ่งพอผมเคยไปที่บ้านเขาปรากฏเขาเรียกภรรยาเขาที่รักที่รักเขาเรียกอย่างนี้นะที่รักที่รักเรียกที่รักตลอดเลยเราก็โอ้โห อายุแต่งงานกันมากี่ปีแล้วโอ้แต่งงานกันมาสักสี่สิบปีกว่าปีแล้วโอ้เหรอโอ้ยังหวานนี่ยังเรียกที่รักตลอดไม่หรอกกูจำชื่อมันไม่ได้ถูกไหมครับกูเรียกกลางๆไว้ก่อนนะครับที่รักที่รักเนี่ยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าต้องหาทางเลี่ยงเราเอง